ครับ สวัสดีครับผม เอาช่างมาแล้วครับ ช่างจั่นเจา จั่นเจาแอร์นะฮะ จอดในร่มเลยช่างจอดในร่ม จอดตากแดด จอดในร่มจอดในร่ม ถอยไปอีกนิดนึง ครับสวัสดีครับ ทำไมไม่จอดในร่ม ลูกพี่ไม่ได้มาบอกวันนี้
ไม่มาครับงานเต็มร้านเลยครับ
งานเต็มร้าน โอ้นี่เรารับงานเยอะ อันนี้เพิ่งออกมาหรือว่าเพิ่งมาถึงหรือว่ามาถึงนานแล้ว เพิ่งมาถึง <laughs> นู่นฝามันอยู่ในกระท่อม
แล้วนนท์ไปไหนครับ
ไม่รู้เลย งานเยอะ ช่างบอกว่างานเยอะทีนี้เรียกตัวออกมายากแล้ว ไม่เหมือนก่อนแล้ว อุ้ยอะไรตก <laughs> มันเป็นแบบไหน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ทำไมมันถึงปั๊มไม่ขึ้น
ไหน ตรงนี้เหรอ เอารถมาจอดนี่เหรอ
นี่จอดร่มเนี่ยนะเข้าจอดร่มนี่นะถอยขึ้นก็ได้หรือเดินหน้าขึ้นก็ได้ จอดตอนนั้นมันตากแดดแต่มันก็ไม่แดดเท่าไหร่ดอกประมาณ ชั่วโมงมันก็นั่นแล้ว ร่มแล้ว ไม่มีเวลาออกแล้วจันเจ้า งานเยอะ โน่ ดับตรงนั้นแหละ <laughs> มาแล้ว โอ้โหนั่นมาแล้วนะ เอาออกไปกินข้าวมาแล้วพากันมาแล้ว เอาฟิล์มมายังเอามาแล้วเนาะ
ฟิล์มไม่ได้ติดครับ
โอ้ยตายอุตส่าห์เอารถมา
เรา ไม่ว่างเลยครับ เรามีงานเยอะ
อุตส่าห์เอารถมา โทรศัพท์อยู่หน้ารถลูกพี่
ครับ ผมลืมครับ
โอ้ยดีแล้วเครื่องไม่พังจอดติดจอดตากแดดไว้ หน้า
ดีแล้วมันไม่ระเบิดในรถตูม
ไม่ระเบิดในรถ
ก็ระเบิดไม่ระเบิดรถอาจารย์ชายตัวมันได้เบิดรถเราที่ไหน
โอ้ยมันระเบิดมันก็ระเบิดแค่นิดหน่อยแหละโทรศัพท์เนาะ
เราประกอบดูขึ้นแล้วเนาะ ประกอบดูขึ้น นี่มันเป็นข้างใน ได้ไหม วาวเนี่ย
อืม
รอดัน ประกอบติดขึ้นดูขึ้น
ฮะ
ประกอบติดดูขึ้นติดเครื่องเลยครับ
ก็ประกอบดูคืนเอาไป โยตู้โทรศัพท์มุกรถ แต่เพลงติด
คลิกเต้
โอ้ไม่ได้ติดฟิล์มหรอก ช่าง
เป็นไร
ไม่ว่าง
เอ้า ไม่ว่างั้น
ช่างบอกว่ามาทำแค่ปั๊มลม
เนี่ยเขาโทรคุยกันแล้วเดี๋ยว
แล้วคุยก็เขาบอกว่าไม่ติดเนาะ
<coughs> บอก
นั่นแหละ
อืม อืม เจมเอาโซ่มาดิ
ทำไม
ล็อกรถกระบะไว้เลย
<laughs>
<coughs> มัดไว้เลย
โอ้บอกให้มาติดฟิล์มด้วย สาวรถมาเนี่ย เสียน้ำมันนี่ขับมานี่10 5 ลิตรนี่
ก็ ตอนกลับก็นั่งรถกระบะเท่าแก่กลับไปจอดไว้นี่เลย รอมาพรุ่งนี้พร้อมกันกับเท่าแก่เลย
<laughs> ไอ้ มอไซค์ก็จอดกินแล้วผมกินข้าวมาแล้ว
กินผมยัง
เออเนาะพอดีเนาะพี่ชายเขาแวะเข้าไปเอามอเตอร์ไซค์
เอามอไซค์เลยตอนเช้าใครจะไปรับ
แกก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาอีก
<laughs>
แกก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาอีก
<laughs> ขี่ไปขี่มาอยู่งั้นแหละ
แล้วก็จอดไว้ตรงนั้นเลย
<laughs> ไอ้มอไซค์คันน้ำเงินเนี่ยฮะได้จอดตรงไหนแล้วก็ยาวอยู่งั้นแหละ เป็นครึ่งเดือนเนาะ
ระดับนายแล้วเนาะ
<laughs>
กินจนเอามอเตอร์ไซค์กลับบ้านไม่ได้แล้ว
นั่นแหละ วิจัยปั๊มลมครับ ปิงมาเท่าไหร่
เต็มเลย
ปิงมาเธอสมิน
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
เต็มแล้วไงเนี่ยปรืนี่เฮียห้ามแกแบบบานตบัด
แค่แต่พลึกนี่ฮะ
แกก็ไว้ตอมุกเนี่ยก็ติดปีไงใบไงติดโมเมนรวดได้โรยพะเจีย
ก็อันนู้นก็หับรวยไง
นะ
อันนู้นก็หับดาวนอน
แต่เด้งแต่ดับวินูตรารวดเอาแต่ปิงปิง
แล้วก็เทเสริมอย่างนี้ไปอีก แล้วพี่ชายก็จะได้ไปวิ่งหิน
วิ่งหินเลยนะ
เกี่ยวตัวโยอยู่นาวะแต่ลือตะเพชรใหญ่จังตะแก แต่เนี่ยยินเอาตัวเด็กทวงไปนะปีซาบิสุบหมูแดง
ดอกหมอทมเนาะ
อืมเขาไปสต็อกทารายมือกันเกี่ยวตัวสต็อกถ้วยได้เนาะจากเจริญ
โอ
โอ้
้
จะเอาจากสันติสุข มานี่ แล้วใครจะไปตักอยู่นู่น
มีรถเด็กแคทอยู่นั่นเลยแคททีมงานพวก พี่ในหมู่บ้าน นั่นเลย พวกพี่ป๊อกอยู่นั่นเลยป๊อกพี่โยอยู่นั่น
อ่ะไป เรา
แล้วก็ย้ายกระตู้ไปตัก
เนี่ย <laughs> กาโต้เดี๋ยวไอ้สวิงไปสวิงมา control ค้างอีกก็หมุน ติ้วติ้วติ้ว
เออเรื่องไง
<laughs> ฮะ
เรื่องไงอ่ะ
ไหน control ค้าง ก็มันค้างไงนั่นมันเนาะ
ครับ
<laughs> นี่เราต้องดูช่างเลยช่างก็ต้องช่างเขาเคาะแบบนี้ ก็ต้องใส่แล้วเคาะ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 เราอะใส่ไม่ได้เคาะ
นึกว่ามีแต่เอาคนปอนเคาะเลยได้เงิน
ก็บอกว่าเป็นสูตร
สูด
<laughs> เรามาวิจัยกันดูครับว่ามันเป็นเพราะอะไร ทำไมถึง ลมมันไม่ไปที่ถัง ต้องได้ทำเครื่องใหม่อีกรอบมั้ง <laughs> ใช่ไหม <laughs> หรือเทอร์โบมันหอนไม่พอ ต้องไปทำให้มันหอนกว่านี้ไหมถึงจะปั๊มลมมันถึงจะดีขึ้น เอาเรามาคอยลุ้นกันครับ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับ ช่างมาแล้วว่ามันจะเป็นยังไง
เป็นรถครับ
รู้อยู่ว่ามันเป็นรถอะ ถ้าเกวียนเขาคงไม่ต้องใช้กุญแจถึงขนาดนี้หรอก